ต่อไปนะครับจะมาพูดถึงฟังก์ชันเกี่ยวกับการแยกและรวม String นะครับ ซึ่งจะพูดถึงการแยก String ก่อนนะครับ ซึ่งจะใช้คำสั่ง export นะครับ explode นะครับ ในการคัดแยก String ออกเป็น String ย่อยๆนะครับ ด้วยสัญลักษณ์ที่เรากำหนดขึ้นมานะครับ โดยผลลัพธ์ที่ได้จะอยู่ในรูปแบบของ array ของ String ย่อยที่ถูกแยกออกมานั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ตรงนี้เราก็ใช้คำสั่ง export นะครับ ซึ่งผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ เราก็มาดูกันนะครับ และนี่นะครับก็คือผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็ตรงตามที่เราเขียนไว้นะครับ ก็คือ day เท่ากับ สิบเจ็ด month เท่ากับ สาม year เท่ากับ สองห้าสามแปด นะครับ ซึ่งคำสั่งนี้นะครับก็จะแยก String ออกนะครับ โดยใช้สัญลักษณ์ในการกำหนดก็คือ slash นะครับ ที่เราตั้งขึ้นมานั่นเองครับสำหรับคำสั่งต่อไปนะครับ ก็คือรวม String นะครับ เราจะใช้คำสั่ง import นะครับ หรือคำสั่ง join นะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับจะทำงานตรงกันข้ามกับ export นะครับ คือเป็นการนำ String ย่อยๆนะครับ มารวมเข้าด้วยกัน โดยนะจะคั่นแต่ละ String ด้วยสัญลักษณ์ที่เราระบุไว้นะครับ ส่วน join นะครับก็ใช้ในลักษณะเดียวกันกับ import ครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับตรงนี้นะครับเราก็จะใช้คำสั่ง import นะครับ สำหรับผลลัพธ์จะเป็นยังไงเราก็มาดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะแสดง one slash two slash three นะครับ ซึ่งจะเป็นการรวมคำสั่งนะครับ โดยสัญลักษณ์ที่เราใช้ก็คือ slash นะครับ สำหรับคำสั่ง join นะครับ ก็เหมือนกับคำสั่ง import นะครับ ซึ่งเราเปลี่ยนแค่ตรงนี้นะครับ import เปลี่ยนเป็น join นะครับ ซึ่งเราจะลองเปลี่ยน slash เป็นอย่างอื่นนะครับ เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับจะก็จะเห็นได้ว่าตรง slash ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ นี่ก็คือคำสั่งของการรวม String นั่นเองครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการตัดช่องว่างและการเติม String นะครับ โดยคำสั่งในการตัดช่องว่างนะครับ ก็คือคำสั่ง ltrim นะครับ ก็จะเป็นการตัดช่องว่างที่อยู่ทางด้านซ้ายของ String ออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ rtrim นะครับ จะเป็นการตัดช่องว่างที่อยู่ทางด้านขวาของ String ออกทั้งหมดนะครับ และอีกคำสั่งหนึ่งนะครับก็คือ trim นะครับ ก็คือการตัดช่องว่างทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของ String ออกทั้งหมดนะครับ ผมก็จะมีตัวอย่างให้ดูดังนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะใช้คำสั่ง ltrim นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นคำสั่งในการตัดช่องว่างที่อยู่ทางด้านซ้ายของ String ออกทั้งหมดนะครับ เราก็จะมาดูผลลัพธ์นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ จะเห็นได้ว่าจะไม่มีช่องว่างฝั่งทางด้านซ้ายหลงเหลือนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาใช้คำสั่ง rtim นะครับ เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นการตัดช่องว่างทางด้านขวานะครับ เราก็มาจะมาดูผลลัพธ์กันนะครับ เห็นไหมครับ ช่องว่างทางด้านขวาก็จะหายไปนะครับ และคำสั่งที่สามนะครับ ก็คือ trim นะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็น trim นะครับ ก็คือการตัดช่องว่างทั้งสองด้านนะครับ เราก็จะมาดูผลลัพธ์กันนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าช่องว่างทางด้านซ้ายและด้านขวาก็ได้หายไปนั่นเองครับ สำหรับคำสั่งต่อไปนะครับ ก็คือคำสั่ง str underscore path นะครับ ซึ่งจะเป็นการเติม String ย่อยลงไปเพื่อให้ String หลักนั้นมีความยาวตามต้องการนะครับ โดยจะมีรูปแบบเป็น สาม รูปแบบนะครับ ก็คือ str underscore path underscore left ก็คือจะเติม String เข้าไปทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ str underscore path underscore right จะเป็นการเติม String ย่อยไปทางด้านขวานะครับ และสุดท้ายนะครับ str underscore path underscore both นะครับ ซึ่งจะหมายถึงการเติม String เข้าทั้งสองด้านนะครับ และผมจะมายกตัวอย่างให้ดูนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ก็จะใช้คำสั่ง str underscore path underscore left นะครับ ซึ่งเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเติมลงไปฝั่งซ้ายนะครับ แล้วเราก็จะมาเปลี่ยนแค่ตรงนี้นะครับ ลองมาใช้ star underscore path underscore right กันนะครับ เราก็จะมาดูผลลัพธ์กันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าจะเพิ่มลงไปในทางด้านขวานะครับ และอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ก็คำสั่ง both นะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ตรงนี้นะครับก็จะเพิ่มไปทั้งฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวานะครับ